เกมเรียบร้อยแล้วสำหรับนายโดหรือนายจีรายุทธคงดีอายุ 22 ปีและนางสาวทิพย์ทิพวรรณชัยเสนาอายุ 20 ปีสองผัวเมียกู้ภัยที่ก่อเหตุระทึกลักลอบใช้รถพยาบาลทะเบียน1ขไข่4280 กรุงเทพมหานครใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจจุดตรวจในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเปิดทางหลบหนีมุ่งหน้าเข้าเขตกรุงเทพมหานครโดยรถคันดังกล่าวขนยาบ้ากว่า 2,400,000 เม็ดหนีการจับกุมของตำรวจได้ขับขี่หลบหนีเข้าภายในซอยวัดแป้นทองบริเวณจุดทิ้งขยะโดยได้นำยาบ้าบรรจุเป็นห่อใหญ่จำนวน 6 ห่อจำนวน 2,400,000 เม็ดเข้าไปทิ้งในพงหญ้าภายในซอยดังกล่าวหลังจากนั้นได้ขับขี่รถตู้คันดังกล่าวไปทิ้งไว้ในซอยราชอุทิศ 41/1 กรุงเทพมหานครแล้วหลบหนีไป ตำรวจรวบสองสามีภรรยาคู่นี้ได้หลังจากที่หนีไปกบดานในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองโดยจับกุมได้ที่ห้องเช่าเลขที่ 13 หมู่ 3 ตำบลซ้ำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองโดยหลังเกิดเหตุได้มีนายชาญณรงค์พุทธเจริญอายุ 31 ปีหรือไอซ์เป็นคนขับรถมารับพาหลบหนีไปตำรวจได้สืบทราบว่าหลบหนีมาซุกซ่อนตัวอยู่ในบริเวณที่จับกุมจึงเข้าตรวจสอบและจับกุมตัวไว้ได้ส่วนนายชาญณรงค์ได้จับกุมได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับข้อกล่าวหาคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายอันก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชน